สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง อาย เดอะ Family กันแล้วนะคะ เย้ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำคลิปอาบน้ำน้ำแข็งนะคะ หรือว่า vlog กันนะคะว่าน้ำแข็งเนี่ย วันนี้นะคะ เราก็มีแม่นะคะมาถ่ายให้ก็เป็นมือใหม่นะคะ มาวันนี้ก็จะมาอาบน้ำให้น้ำแข็งแล้วก็ป้อนข้าวนะคะ ป้อนข้าวเอาทำอะไรให้น้ำแข็งเลยใช่ไหมคะ เพราะน้ำแข็งมีหมัดด้วยนะคะ เราก็เลยต้องแบบ ดูนะคะว่า react ของหมาอย่างเงี้ยเวลาอาบน้ำอะน้องจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวเราลงให้น้องอาบน้ำกันเลยดีกว่า แต่ว่าไออาบน้ำแล้วอะ เดี๋ยวไม่ต้องถือไม้นะคะ โอเค น้ำแข็งพี่ใส่นะ กระบะมันเล็กไปไหมเนี่ย มานี่มามาลูก มาเกาะเอาเกาะนะก็ได้ เดี๋ยวไปนะคะ โอเคอันนี้นะคะไอใช้เป็นแชมพูตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าในน้ำแข็งแบบ คือซื้อมาเยอะมากเลยแชมพูแบบเนี้ย อุ้ยก็เลยชอบตัวนี้นะคะเพราะน้ำแข็งชอบไหม ชอบแข็งหน้าไม่อยากอาบน้ำนะคะ เพราะน้ำแข็งเป็นคนที่ไม่ชอบอาบน้ำมากๆนะคะ หนาวไหม หนาวไหมคะ เกาะเล็บจิกเลยอะ ลงแชมพูเลย ตัวนี้คือสีชมพูน่ารักมากๆค่ะ ลงไปเลยนะโอ้โหเยอะ เราต้องทาให้น้องเยอะๆนะคะ มันจะได้ไปทั่วๆเยอะๆเลย น้ำแข็งสนุกไหมคะ สนุกไหมคะลูก
What?
หน้าเขาเป็นไง เฮ้ยขอท่าขนมหน่อยค่ะ ท่าหนูอะ อ๋อสองรอบ ปกติก็ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ห่อให้น้องไป น้องหนาวนะดูเอาตรงนี้นะ ไปเลยค่ะ แล้วน้องโอ้โห ไปเลย โอ้โหทุกคน
แม่ทำไมน้ำหกก่อนแม่เก็บให้ด้วยนะ
น้องหนาวม มา อันนี้นะคะเลี้ยงน้องเหมือนเลี้ยงทาขนทาแป้งกินอาหารคือเหมือนเด็กมากนะคะใครที่อยากจะเลี้ยงน้องหมาก่อนนะคะปรากฏว่าต้องมีเวลาให้น้องจริงๆใช่ไหมคะอย่างแม่เนี่ยให้แม่ซื้อมาก็แปลว่ามีคนอยู่ในบ้านเวลาแม่ไปออกไปอย่างเงี้ยก็ให้ตากับยายเลี้ยงดูนะคะก็ตัวนี้ก็คือ น่ารัก ชื่อน้ำแข็ง ใครว่าน้ำแข็งน่ารักสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ หอมมากๆเลยมาขอไม้ต่อ ไม่ อยู่ไหน โอ้ มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน พี่เช็ดให้ก่อน อ๋อจะคูดหนีด้วย น้องค่ะ เวลาน้องแบบหนาวๆน้องก็จะมาคูดมุดมุดตรงนี้นะคะเดี๋ยวน้องอาจจะไม่เห็น จุ๊บ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทุกคน น้องชอบคูดเห็นไหม คูดจังเลยหนาวใช่ไหมลูก อ่ะ ไปแล้วไปแล้ว แม่เปียกหมดเลย ไปไหนอะ เดี๋ยวตากล้องดูน้องกันนะคะเดี๋ยวขอไปเลือกเสื้อให้น้อง นี่นะคะน้องขุดโอ้ไปไหนแล้ว โอ้โห มาหาแม่ หาพี่ๆเหรอ
ไหนไหนไหน
ไดนี่เหลือไดนี่แหละ ไปแข่งมานี่ นี่มาแข่งมานี่ลูกนี่มา อันนี้จะเป็นไดของน้องน้ำแข็งนะคะ <laughs> อันนี้ขออนุญาตให้แม่ทำนะคะเพราะเดี๋ยวน้องจะหนาว อันนี้เป็นปลอกคอน้อง ขุดนะขุดหนี แล้วก็ไปหยิบอุปกรณ์ที่น้องจะต้องทำต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งน้องหมานะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น เสื้อน้อง นี่นะคะ อันนี้จะ มาแล้วค่ะ แป้งชุดหวยนะคะ คุดตลอด <laughs> คุดเอาปิดไว้ปิดไว้ เราก็จะมาใส่ปลอกคอให้น้องแล้วก็ทาแป้งนั่นเองนะคะ ใส่ปลอกคอก่อน อันนี้คือเปลี่ยนมาบ่อยมากแล้วนะเนี่ย คอไปแค่ใส่ปลอกคอก่อนครับ แค่มองไม่เห็นเลย เดี๋ยวหนีบเนี้ย โอเคน้องภูมิเราไปก่อนพี่จะทาแป้งเดี๋ยวมันจะฟุ้ง โอเค อันนี้นะคะไอใช้เป็นแป้งเซนการ์ดนะคะ Dog Powder จึ๊บ ทาไปเลยเหรอหรือว่าใส่มือ
ก็เลย
เอาทามือเกือบผิด อันนี้นะคะหมาจะช่วยฆ่าเห็ดด้วยนะคะ
เฮ้ยมาเล่นเกมดีกว่ากันนั่งกัน
พอแล้วเหรอหรืออีก
นานจังอะ
อ๋ออีก เรียบร้อยค่ะแล้วก็จะใช้เป็นเสื้อหวยนะคะหมาก็คือแบบผลิต เป็นเสื้อหวยแล้วทุกคนนี่นะคะ มาใส่ค่ะ อะไร มา ชุบอุ้ยจมูกลูก เพิ่งเห็น แขนมาค่ะ ผิดด้านค่ะ <laughs> ผิดด้าน ก็ว่ามันครับ <laughs> ขอโทษครับ โอ้ไม่ผิดด้านแล้วไม่ผิดด้านแล้วไม่ผิดด้านแล้วดูเรียบร้อยแล้วลูกไม่ผิดด้านอุ้ย ตายแล้วน้ำแข็ง ใส่ ชุบ เรียบร้อยแล้วค่ะน้ำแข็งเสร็จแล้วขนมมาเลยค่ะอุ้ยปลาคอไม่เห็นเลยอ่ะ ไม่เห็นปลาคอเลย นี่นะคะขอภาพอินเสิร์ตค่ะ นี่นะคะมีจุดที่เด่นกว่านี้นี่มาค่ะมาค่ะชัดๆเลย เห็นไหมคะชื่อน้องน้ำแข็งแล้วก็เบอร์นะคะ นะ หอมแล้ว เอาขนมไหม โอเคค่ะทุกคน อ้าว ใส่ไหมสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาด้วยนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย